Say hi ครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับช่อง CutA กับเกม hawked นะครับผม โอ้โห เกือบลืมชื่อเกมแล้ว <laughs> โอเค ว้าว CutA ขึ้นอะไรไม่รู้ ขึ้นบิลบอร์ดอีกแล้วนะครับผม โอเค วันนี้ก็มาอยู่กับ hawked อี พี สอง นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะมาเล่นอะไรกันนะครับ มา อุ้ย ได้พอดีเลยอันนี้ เดี๋ยวเราไปเจอในตัวเกมกันเลยนะครับผม let's go ครับผมสำหรับเกมนี้นะ ถ้าใครยังไม่รู้จักนะครับ มันเป็นเกม Open World แล้วก็ Battle Royale แล้วก็เป็นเกม Puzzle ด้วยนะครับผม หน้าที่ของเรานะครับผมก็จะทำการไปตามจุดต่างๆ ที่มันมี Puzzle แล้วก็ไขปริศนาเพื่อเอารหัสลับนะครับผม แล้วก็ไปเปิด Temple หลบหนีออกมานะครับผม Let's go เลยจังหวะนี้ มาปืนอยู่ใกล้ๆนี่เองครับผม
Here I come.
Let's go เลย ตรงนี้
I should stock up on the shop.
ขอปืนดีๆ <laughs> ได้ Assault Rifle มาอันนี้สุดยอดมาก
Weapons just nearby.
มาเลยครับผมถึงเราจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ แต่ก็พอใช้ได้พอใช้ได้อันนี้ มาขึ้นมาเลย ตรงนี้ยิงครับ <laughs> อุ้ยล่วงล่วงนี่จุกจุกแล้วมีตัวหนึ่งตกลงไปตายด้วยครับ ยิงถังระเบิดเรียบร้อย โดนใครบ้างหรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้ อุ้ยตกใจอะไรบินผ่านหน้าไม่รู้ โอเค ตัวนี้บินลงไปตายแล้วเนาะ หมดแล้วแหละครับ <laughs> หมดแล้วใช่ไหม แสดงว่า อ๋อ ยังเหลือตัวนี้อีก โอ้โห สองตัว อ่า ตัวนี้ต้องทำการฆ่ามอนที่อยู่รอบๆให้หมดนะครับผม เราจึงสามารถ เราจึงจะสามารถเปิดประตูนี้ได้นะครับผม <laughs> อ่า เราเดี๋ยวเราจะไปจุดนั้นต่อนะครับผมอีกสองร้อยเมตร ตรงนี้เลยข้ามทะเลไป Let's go เปิดขึ้นมาตรงนี้อะไรเนี่ย โอ้ยปืนสีแดง อันนี้เราชอบ ต่อให้จะเป็นปืนพกก็ตาม มาเลยครับทุกคน ขอฟาร์มของก่อน อันนี้ เอ้ย อะไรเนี่ย <laughs> ฟาดฟาด แบบว่าลื้อลื้อยกเขาไปเลย อันนี้ วัวชอบลื้อวัวชอบลื้อ มาครับผม ลงทะเลไปเลย ภาพค่อนข้างสวยเลยนะครับ เกมนี้ แต่ว่าผมปรับสุดทั้งทั้งหมดเลยนะ แต่อ่า รู้สึกว่ามันยังไม่สุดเท่าไหร่ <laughs> ปา let's go เหมือนจะมีศัตรูอยู่ด้านหน้าครับ แต่โอ้โห เจอมอนเจอมอน ฆ่าตรงนี้ก่อน คนค่อยว่ากัน เอ้ย มีคนจะตุ๋ยหลังเรา โอ้โห หลบมาก่อนครับ จังหวะนี้ล่วง <laughs> ขึ้นไปก่อน โอเค ไม่ได้ยิงกันละมั้งเนี่ย เฮ้ย โอ้โห มีคน มีคน ไปก็ตรงไหน ควักปืนอันนี้ออกมา อ่ะ เจอแล้ว ยิงครับ ก่อแตก ก่อแตกเฮ้ย โอ้โห มันโยนไฟใส่เรา เอื้อ <laughs> โดนอะไรเนี่ย อยู่ไหนครับพี่ ไปไหนจ๊ะ นี่ไง ยิงบั้งไฟตามไป <laughs> ยิงตามหลังครับ โดนหรือเปล่า อันนี้ เออ
Personal, just profitable.
แตก โห มาเปิดเรา เฮ้ย เขามีปืน เอส เอ็ม จี ว้าว อันนี้ของชอบเราเลยครับ แล้วก็มาถึงตรงนี้พอดี เดี๋ยวขอดูก่อน อันนี้มีอะไรที่เหมือนกันบ้าง หัวใจ หลอดทดลอง อ่า หลอดทดลองน่าจะมีทุกอันหรือเปล่า น่าจะเป็นหลอดทดลองครับ ฉะนั้นเรา อ่า ควักหนังกระติก <laughs> ออกมา แล้วก็ยิงเข้าไปสู่ตรงนี้ อ่า สลับมัน สี่อันนะครับผม แล้วเราจะทำการเปิดสำเร็จ เรียบร้อย อ้าว เสียงเอฟเฟกต์หายไปไหน เอ้า ไม่มีเสียงเอฟเฟกต์เลย โอเค ไม่เป็นไร ได้ puzzle มาแล้วครับผม ได้คำใบ้มาเป็นหัวใจกับหัวกะโหลกนะ ตอนนี้สองอัน ไปจุดต่อไปกันเลยครับ ยิงครับ ฟาร์มมอน ยิ่งเราฟาร์มมอนเยอะ เลือดเรายิ่งเยอะนะครับผม เพราะว่าผมเอา อ่า ตัว ตัวเหมือนจะเก็บเขี้ยว monster แล้วก็ได้เลือดเพิ่มนะครับผม แบบถาวรเลยนะ หนึ่งอันต่อหนึ่งเขี้ยวนะ อันนี้ดีมาก แนะนำเลย แนะนำเลย <laughs> อ่า ผมก็เป็นมือใหม่นะครับ ผมก็แนะนำอะไรใครไม่ได้นะ ผมก็ยังงงๆงวยๆอยู่เลย ว่าเล่นยังไงบ้าง ถ้าใครมี อ่า คำแนะนำอะไรก็สามารถพิมพ์ได้เลยนะครับผม พิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ อุ๊ย เปลี่ยนปืนครับ ตัวนี้สีม่วง มัน มันสุดแค่สีม่วงใช่ไหม หรือว่าสุดสีแดง หมายถึงความแรงของปืนอะ อันนี้ไม่ทราบเลย พิมพ์ พิมพ์แชทมาได้เลยนะครับทุกคน <laughs> ปา puzzle อยู่ข้างหน้าเราเองครับ อันนี้น่าจะเป็น puzzle แบบยิงมอนเหมือนเดิม โอเค เปิดอันนี้ก่อน ยิงระเบิดครับผม เฮ้ย โอ้โห มีตัว jump scare ตรงนี้ <laughs> เฮ้ย มัน มอนเกมนี้คือแบบว่ามันอันนี้มา โอ้ย ปืนแดง ปืนแดง เปลี่ยน เปลี่ยน <laughs> มอนเกมนี้แบบ
Close.
มัน เอ ไอ มันดีมากเลยนะครับผม ก็คือมันไม่ติดอะ <laughs> มัน ถ้ามันติดมันก็อ้อมนะครับ เนี่ย แบบเนี้ย นี่ไง เรียบร้อยโดน เหลืออีกสองตัวเท่านั้น สามตัว เอ้ย เจอคน โอ้ my god reload กระสุนแป๊บ ยิงครับ ยิง ยิง ยิงซ้าย ยิงขวา โอ้โห ยิงเฉี่ยว ยิงหน้า ยิงหลัง <laughs> ไม่โดนใครสักคน ยิงเลย อันนี้ อุ๊ย อุ๊ย I'm hit I'm hit I'm hit โดน โดนแล้วแหละ โอเค ตุย เรียบร้อยครับ เก็บของมา หุย มี artifact หล่นด้วยตรงนี้ แล้ว อ่า ฮิวก่อนครับ แล้วค่อยมาเก็บตรงขวดที่เหลือ มา ระหว่างนี้เราก็ทำการเอาคำใบ้มาเป็นเหมือนโหลแก้ว มีการกระตุกเล็กน้อยตื่นปังกาม โอเค มา ยัง ยังไหวอยู่ ยังไหวอยู่ ยังไหว เดี๋ยว เหนือไม่ใช่ภาษาตัวเองด้วยนะ โอเค อันนี้ก็อยู่ใกล้ๆเองนะครับผม ป่ะ let's go เลย อันนี้ เดินขึ้นมา แค่เดินก็เหนื่อยแล้วครับ เกมนี้ เพราะแมปมันใหญ่มาก อ้าว อยู่ดีดนตรีก็ขึ้น ไม่เป็นไรครับ ยิง อันนี้ต้องทำการยิง อ่า ผลไม้ <laughs> เรียกว่าผลไม้แล้วกัน เพราะว่ามันออกมาจากต้นไม้อะ ยิงให้หมดเพื่อทำการเปิด puzzle เออ เรียบร้อยหมดครับผม พอชาร์จเต็มปั๊มมันก็จะแตกปูม เราก็ขึ้นไปนะครับ <laughs> สแกนมา อะไรเนี่ย ปลาวาฬเหรอ เหมือน เหมือนน้ำพุ่งออกจากหัวปลาวาฬ โอเค ไปกันต่อครับ โอ้โห ตัวนี้อยู่ไกลพอสมควรเลย เราก็เดินทาง เดินเท้าไปตาม เฮ้ย เดี๋ยว มีคน
Somebody's close.
Somebody close เอานี่ไง โอ้ my god อยู่นิ่งด้วย ซื้อของอยู่หรือเปล่าเพื่อน ยิงครับ อือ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 โอ้โห ยิง โอ้โห อย่าคาดหวังนะครับผมกับการยิงของ CutA บอกเลยว่ากากสุดๆ อ้าว ปืนเดิมหรือเปล่า ไม่ใช่ มา เหมือนจะมีคนอยู่ด้านหน้าด้วย กิ้งมาถึง puzzle ที่แบบ โอ้โห เดินไกลมาก ตรงนี้ เราไปทางไหนต่อ มันเหมือนมันจะอยู่ อยู่ด้านล่างนะครับ อันนี้ อ๋อ ตรงนั้นเหรอ โอ้ มี โห คนยืนต้อนรับเราสองคนตรงนี้ อ่ะ ยิงไปก่อน <laughs> ให้ไอ้นี่มันช่วย เพราะว่าถ้าเรายิงเองนี่คือน่าจะนาน โห แล้วอย่าเดินใกล้นะอันนี้อันตราย ป้างก็ให้ ยิง ยิง ซ้ายขวา ล่าง โอเค เปิดประตูครับผม เปิดหม้อไม่มีข้าวสุก แล้วมาเปิดกระปุกไม่มีข้าวสาร อ่า อันนี้คืออะไรอะ <laughs> โอ้ อันนี้ boss fight ครับ เราต้องยิงเพื่อที่จะสู้กับปีศาจค้อน อ่ะ มาเลย
Something's making the ground shake.
มาเมใครออกมาแล้ว <laughs> นี่ไง โดนซะ ปาระเบิดไปครับผม โดนหรือเปล่าอันนี้ เออ โดนอยู่แปดสิบเองเหรอ โอ้โห น้อยเกิน เบามาก โอ้ยโอ้ยโอ้ย ชาร์จ ชาร์จ <laughs> เอาปืนร้อนอีก เปลี่ยนปืนโดยด่วนเลย โอ้ แล้วปืนเรา เฮ้ย แรงอยู่นะเนี่ย ยิงช้าแต่แรงมาก ว้าว ในที่สุดก็ได้ละ แล้วมีอาวุธมอนดรอปด้วยครับตรงนั้น ไอ้นี่มันห้าร้อยห้าสิบเลยหรือเปล่าเนี่ย เราลองเอามาใช้ก่อนดีไหม เปลี่ยนกับปืนไอ้ อ่า Assault Rifle เฮ้ย เหมือนจะมีคนด้วย โห เท่นะ
Somebody's close.
<laughs> อุ้ย โห เกือบโดน เกือบโดน มันบอกว่ามีคนอยู่ใกล้ๆอย่างนั้นหรือ ใครกันนะ อยู่ใกล้ๆเรา มีไหม ตรงนี้เหรอ เปิดเลยครับ อือหือ ไม่ต้องหนังสติ๊กแล้วจังหวะนี้ ยิงสดเลย ปืนนี่แหละ เรียกศัตรู เราใกล้ถึง อ่า puzzle สุดท้ายนะครับ ตอนนี้เหลือแค่ไปเปิดเอารางวัลนะ
Ooh, I should stock up on shop.
มาเลย ครับผม เดินไป มันอยู่ตรงไหนกันนะ <laughs> หลงทางแล้ว อันนี้เหมือนคนละที่กัน เอ้า โอ้ เฮ้ย เฮ้ย มีคน มีคน เอ้าพี่ โอ้โห ไปอยู่ตรงนั้นได้ไงเนี่ย <laughs> โอ้ย ตก ตก ขึ้นมาก่อน อืม ต้องแอบยิง เขาแอบยิงเราอะ protect protect เขาบอกให้หลบ แต่เราไม่หลบไปดิ เฮ้ย โห มีปลาลูก มี มีปลานี้ด้วย ระเบิด อันนี้มันเป็นบอทหรือเปล่า ไม่แน่ใจ
You should have seen this coming.
คนมันขึ้นไปได้ยังไงอะตรงนั้นนะ <laughs> ไม่แน่เขาอาจจะติดบั๊กนะครับผม เราจะไปยังไงเนี่ย อ๋อ ขึ้นไปตรงนี้เนาะ อ๋อ มันอยู่ในถ้ำเมื่อกี้เลยนี่หว่า เอ้า แล้วเราเดินออกมาทำไม <laughs> อยู่ใกล้แค่นี้เอง my god ไปเลยครับ อุ้ยแค่นี้ โอ้ อี พี นี้เราจะได้เห็นสมบัติของเราแล้วครับ <laughs> อี พี ที่แล้วบอกเลยว่าเราตุยก่อน อืม ห้าวห้าว ไหน มาดูดิ เอากดผิด โอ้โห แต่ละอย่าง มาเลย อ่า เราก็ยิงตาม อ่า ลำดับของ puzzle เลยนะครับผมที่อยู่ด้านบน อ่า แล้วก็เป็นอะไรอีก ปลาวาฬ จากนั้นก็เป็นบ้าน ป้าง เรียบร้อย ไขปริศนาเสร็จสิ้น แล้วก็จะมีคนมา อ่า พูดบิวของเรา <laughs> โอ้ดูดิมันสวยมากอ่ะโหประตูกลครับ ระหว่างนี้เราก็ จะทำการระวังคนนะครับ ที่จะมาตุยหลังเรา เพราะว่าอันเนี้ยเขารู้ทั้งหมดแล้วว่าเรามาถึงแล้วนะครับ ว้าว ดูคลังสมบัติแล้วดิ เก็บมาเลยอันนี้ อัน นี้ artifact
Can't carry any more trinkets until I extract my loot.
มาเลย กระทืบกระทืบลงศพ <laughs> เอามาให้หมดครับผม มีสามอันตรงนี้ เรียบร้อย ที่เหลือก็แค่ชิ่งแล้วครับ โอ้ยกระเป๋าเรืองแสงด้วยอันนี้อย่างชอบ หลบครับ <laughs> โอ้แล้วอยากเปลี่ยนปืนอยู่นะ แต่ว่า อ่า เราลองใช้ค้อนหน่อยละกันว่าเราจะรอดหรือเปล่า ถ้าไม่รอดนี่ก็คือ อ่า ไม่เก็บอีกตลอดชีวิตนะครับ <laughs> โอเค ไปเลย อุ้ยมีน้ำด้วย อันนี้บอกเลยว่าสบาย ยิ่งมีน้ำยิ่งไปได้เร็วนะครับ แต่ว่าอันนี้มันอยู่ด้านล่างนี่ ไปขึ้นไปด้านบนครับ ชืบ อุ้ย เดี๋ยว อื้อหือ เกือบโดน แล้วมีมอน โอ้โห ยืนต้อนรับเราตลอดทาง โอ้ย แต่ตียากอะพี่ <laughs> ปืนมันเบาหรือเปล่า โลน ค้อนไปกินหน่อย โอ้ย ค้อนก็เบานะเนี่ย
Making the ground shake.
เหมือนจะแรงแต่จะเบา แต่เราแท้งอะดิ <laughs> ตอนตีค้อนน่ะ ใช้ค้อนเราแท้งอะ แต่ปืนเรายิงไกลได้ไง อืม โอ้ตัวนี้ ใจเย็นครับพี่ อืม ลองใช้ค้อนดูก่อน ตัวนี้จะแรงไหม อุ้ย โห ตีไม่ค่อยจะโดนเลย โอ้ my god เอ้ย แล้วมันไม่ยอมหยุด เอื้อ <laughs> เฮ้ย พี่ เดี๋ยวผม control ค้อนไม่ได้ อ้าว แตก <laughs> โอ้ my god แล้ว เอ้า artifact เรามันก็หล่นนะดิ ชิปแล้ว ไป ไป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 รีบเก็บ artifact เรา โอ้โห ดีนะ ยังเหลืออีกชีวิตหนึ่งเนี่ย หวังว่ายังจะไม่มีคนไปเอาของเรานะครับ อยู่ใกล้ๆนี้เอง ขี่ surfboard ไปก็น่าจะถึงนะครับ ไปเลยไปเลย รีบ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  โอ้โห ตายเพราะค้อนเลย <laughs> มัน หรือว่าผมใช้ไม่เป็นวะค้อนเนี่ย อันนี้ไม่แน่ใจ อันนี้ต้องไปหาความรู้เพิ่ม สไปเดอร์แมน ไปครับผม เก็บมา เก็บมา โอ้ของเพียบเลยของเรา อุ๊ยอุ๊ยโอ้โห ไอ้นี่ยังเฝ้าอยู่ มันต้องโดนสักหน่อยละไหมเนี่ย หาเรื่องแก้แค้นครับ แก้แค้น <laughs> ถ้าตายอีกนี้จะหามาก ก็เอ้ย เอ้า ตีดีครับ ต้องทำไงอ่ะ ต้องกดชาร์จเหรอ ยังไง ฟาด ปื๊บ ช่วยไหมเนี่ย เอื้อ โอ้โห กอ กอแตก กอแตก เปลี่ยนเอาปืนมาก่อน เอ้ย ไฟ ไฟมาจากไหนเนี่ย ผมกำลังจะตายครับทุกคน <laughs> ช่วยด้วย ช่วยด้วย โอ้โห ต้องทำไงอ่ะ ยิงตัวนี้ช่วยไหม ยิงถังแล้วกัน เอ้า <laughs> เอ้า มาโดนกับดัก โอ้โห จบแล้วครับทุกคน คือเราอุตส่าห์ top form นะ เกมนี้ <laughs> โอเค ไม่เป็นไรครับผม ก็เดี๋ยว อี พี หน้าบอกเลยว่าผมจะได้แชมป์แล้วผมจะแบก artifact กลับบ้านให้ได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้เลยนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิปด้วยนะครับผม หวังว่าจะสนุกกันนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะได้มาพูดคุยแล้วก็มาดูคลิปผมอีกนะครับผม ผมก็จะลงคลิปเรื่อยๆนะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะครับผม บ๊ายบาย